เอาละครับสวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาต่อจอยเล่นเกมใน Origin กันนะครับด้วยจอยธรรมดานะครับจอยที่ผม test วันนี้จะเป็นจอยรุ่น Ogre U918 นะครับเป็นจอยธรรมดา นะฮะโอเคแล้วก็ไอจอยตัวนี้มันมีการตั้งค่าที่เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับก็กลับไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยไอ้นี่แล้วกันนะครับ test กับเกม FIFA ไปแล้วกันนะครับโอเคนะเดี๋ยววันนี้จะมาต่อจอยให้ดูเลยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมีโปรแกรม Steam นะครับที่มีเกมที่เอาไว้โหลดเกม Steam ซื้อเกมใน Steam นะครับแล้วก็ Origin นะครับอันนี้ก็น่าจะมีกันอยู่แล้วครับเพราะว่าจะเล่นเกมใน Origin นะครับแล้วก็เกมที่จะมา test วันนี้จะเป็นเกม Battlefield 1 นะครับซึ่งคนที่ขอมาเนี่ยเขาจะขอเกมเป็น FIFA 2021 นะครับซึ่งผมไม่มีเกมนะครับแต่ว่าจะมา test เกมนี้ให้ดูนะครับมันก็ถ้าเกิดมันต่อได้เกม FIFA มันจะต่อได้นะครับโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับให้เข้า Steam ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะใช้โปรแกรม Steam เนี่ยช่วยในการต่อจอยนะครับก็เปิดโปรแกรม Steam ก่อนนะครับผมแนะนำว่าให้ตั้งค่าตัว Steam เนี่ย Run as admin ก่อนนะครับโดยการกดคลิกขวานะครับเลือก Property ครับ แล้วก็มาที่แถบ Compatibility นะครับตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกติ๊กตรงนี้นะครับ Run this program as admin นะครับตรงนี้ครับติ๊กไว้แล้วก็กด apply แล้วก็กดโอเคออกมานะครับตัว Origin เหมือนกันครับทำเหมือนกันครับจะทำให้ดูครับ เนี่ย กด apply แล้วก็โอเคตัวเกมที่เราจะเล่นด้วยนะครับอันนี้ผมเป็นเกมBattlefield 1 นะครับก็ทำเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมติ๊กไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับ3อย่างพร้อมทีนี้เข้าโปรแกรม Steam ได้เลยครับ เราไปตั้งค่าจอยใน Steam กันก่อนนะแล้วเราก็จะ add เกมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแป๊บ แล้วเดี๋ยวผมลบเกมที่ผม add เข้าไปด้วยเนาะ จะได้ทำให้ดูใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลบเกมก่อนแล้วกันนะ เนี่ย Battlefield 1 ขออนุญาตลบออกก่อน โอเคหายไปละทีนี้นะครับขั้นตอนแรกเข้ามาใน Steam มาที่มุมซ้ายข้างบนนะครับเลือกคำว่า Steam นะครับไปที่ Setting ครับ แล้วก็มาที่ Controller ครับ จากนั้นไปที่ General Controller Setting ครับ เปิดมาหน้าต่างแบบนี้นะฮะให้ติ๊กจอยของเรานะครับติ๊กหมดเลยก็ได้แนะนำว่าติ๊กหมดเลยไปเลยก็ได้ครับจะได้ตัดปัญหานะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองใช้จอยอะไรนะครับติ๊กหมดเลยนะครับ <laughs> ติ๊กไปหมดเลยนะครับทีนี้เราจะมาดูทางอนาล็อกขวานิดนึงนะครับบางคนอนาล็อกขวากดขึ้นลงไม่ได้นะครับก็เข้ามาตั้งค่าตรงนี้เลือกตรงจอยของเราตรงนี้ฮะ เลือกตรงจอยตรงนี้นะแล้วก็มาที่ identity ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงติ๊กที่จอยนะครับแล้วก็มาที่ <laughs> define layout นะฮะตัวนี้ define layout ครับจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีคำว่า เนี่ยครับ right stick x กับ right stick y นะครับถ้าเกิดเป็น x เนี่ยจะเป็นแนวนอนนะครับก็คือซ้ายขวาถ้า y ก็คือแนวตั้งนะครับขึ้นลงนะครับก็คือเป็น A AXIS 2นะฮะตัวนี้นะฮะถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นแบบเนี้ยหรือเป็นอย่างอื่นหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับลองกดคลิกเลือกมันไปทีนึงนะครับคลิกเลือกลงไปทีนึงนะครับแบบนี้แล้วก็กดขึ้น นะครับแค่นั้นเองปุ่มมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูนะอันนี้นะเปลี่ยนเป็นปุ่มนี้ เห็นไหมครับเปลี่ยนเป็นเลข3แล้ว ก็คือมันผิดนะครับอันที่มันมีอยู่มันก็จะหายไปนะครับ โอเคเนาะ กลับตั้งกลับ อย่าลืมคลิกก่อนนะครับทีนึงแล้วค่อยตั้งนะครับคลิกไปก่อน จากนั้นนะครับ ย่ออีกนิดนึง ดูข้างล่างนะครับมันจะมีปุ่ม save นะปุ่ม save กด save ครับกดให้โดนนะบางทีมันกดไม่โดนนะพอกดโดนเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยตั้งชื่อไปครับจอยรุ่นอะไร Ogre U9 918 แบบนี้นะครับแล้วก็เลือกจอยว่าเป็นจอยแบบไหนนะครับเลือกเป็นจอยธรรมดานะครับ Generic Gamepad จากนั้นกด yes upload เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็รอแป๊บหนึ่งจอยมันต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะครับกดปิดได้เลยนะครับหน้านี้ ครับกดโอเคออกมาครับ จากนั้นนะครับไป add เกมนะครับ Origin เข้ามานะครับโดยการกด add ข้างล่างนะครับ add เกมตรงนี้ซ้ายมือครับ กด add a non Steam game ครับ จากนั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับมันจะมีเกมขึ้นมาบนหน้าจอตรงนี้นะเราก็เลือกหาเกมที่เราต้องการนะครับ FIFA 21 ก็หาไปเนาะอันนี้เป็น Battlefield 1 นะครับกดเลือกที่ตัวนี้ติ๊กถูกข้างหน้านะครับแล้วก็ add selected program ครับ ปั๊บเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมา ดูกันนะครับตรงนี้แต่ผมแป๊บนึง Origin น่าจะล็อกอินแล้วก็แนะนำว่าให้ล็อกอิน Origin ไว้เลยนะครับล็อกอินไว้ก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องเปิดนะ สมมุติใครที่มันมี Origin ค้างอยู่ตรง Text Bar ตรงเนี้ย ข้างล่างอ่ะกดคลิกขวาปิดไปก่อนอย่าง Steam เนี่ยกดคลิกขวาปิดตรงนี้ฮะ โอเคนะถ้าเกิดใครที่เปิดอยู่ก็ปิดไปก่อนนะโอเคจากนั้นนะครับเข้า Steam มาแล้วก็ทำตามที่ผมบอกแล้วก็มากดที่ตัวเกมตรงนี้ฮะแล้วก็กด play แล้วก็รอเข้าเกมอะ ถ้าเกิดออกตรงขวาของตัวเกมขึ้นมาแอสเซทไว้ที่ตรงขวา ไปที่หมวดแคมเปญแล้วก็อันนี้ แล้วก็ที่เป็นอะไรวะ ก็ต่อเลยนะก็ปุ่มนี้โอเค จำได้ไหมตอนแรกมันเข้าจริงไหม มันโหลดจากนั้นนะรอแป๊บนึง มาแล้ว ระเบิด เฮ้ยระเบิดปุ่ม ยิงยังไง เดี๋ยวผมอันนั้นหลักขวาก่อนนะ ซ้าย เนี่ย
While Matteo was pushing forward,
ขวา ซ้าย
I had to fight up the mountain and take out anything targeting his unit.
ขึ้น ลง นี่ครับ ได้หมดทุกทิศทางนะ
Just hearing the story makes me worried for you.
ฮะ
Don't worry,
โอ้ยมึนหัว
I was in a full suit of armor.
แล้วก็ปุ่ม นี้กระโดด
Besides, the Arditi were proud volunteers.
ปุ่มนี้อะไร
We would have done anything for Italy.
ปุ่มนี้อะไรเนี่ย กดไม่ได้ ไม่รู้คืออะไรครับจำไม่ได้แล้ว อันนี้เปลี่ยนปืน นี่อะไรปาระเบิดหรือเปล่า แล้วก็ปุ่มนี้ มอบ มอบ แล้วก็มีปุ่มไหนอีก ปุ่ม R อันนี้ยิง โอเค นี่ปุ่มอะไร ไม่รู้อะไรครับ ปุ่มนี้ซูม โอเค ปุ่มนี้อะไรครับ หมอบหลบเหรอ อ๋อปาระเบิดนี่ไงปาไปแล้ว โอเค มีอะไรอีก นี่ทิศทางอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ซ้ายขวาครับ ก็สตาร์ทได้นะครับ ทีแรกปาอะไรไปกันอ่ะ ปาอะไรไปก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มวิ่งวิ่งได้ไหม วิ่งได้ไหม วิ่งได้ไหมอ๋อ นี้ reload อันนี้ reload วิ่งยังไงครับ อ๋อ นี้ดูกล้องเหรอ มีดูกล้องด้วย วิ่งยังไงครับ อ๋อ ปุ่มกลางครับ ปุ่มกลางครับ เนี่ย นี่มีเปลี่ยนมีดด้วย ปุ่มกลางครับ เปลี่ยนมีด ปืนมา
A church was sitting at the base of the path.
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งดิ วิ่งดิ
Enemy troops had fortified it. I had to fight them first.
ต้องกดทิศทางพร้อมกับกดลงพร้อมกันนะ มันจะถึงจะวิ่งนะ มาแล้ว โอ้ยผมไม่ถนัดอ่ะ ผมใช้จอยไม่ค่อยเป็นอ่ะ โอ้โห เจ็บครับ โอ้ โอ้ ตายไหมเนี่ยผมอะ เฮ้ย ยิงไม่โดนเหรอ โดนไหมนะ อ้าว ตาย แจ๋ว โอเค เดี๋ยวได้ดูแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ ต่อที่ผมต่อเลย ใครที่มีปัญหาเรื่องต่อจอเกมใน Origin นะ ก็ลองเอาไปเทสดู นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาเจอกันใหม่ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
A church was sitting at the base of the path.
ผมเล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเกมเนี่ย
Enemy troops had fortified it.
มาเล่นใหม่ลืมหมดละ ถ้าใช้เมาส์
I had to fight them first.
กับคีย์บอร์ดเล่นมันจะง่ายกว่านะ ไปครับ เฮ้ย สงสัยต้องกลับมาเล่นบ้างแล้วล่ะครับ ไม่ได้เล่นนานละ โอเค ทำไมไม่ตาย ทำไมไม่ตาย เฮ้ย โอเค ระเบิด โอ้ย ระเบิด ตาย ตาย มอบมอบ ระเบิด จอตูด จอตูด โอ้โห ไอ้ลูกหมด ไอตัวระเบิดนี่ตายยาก โอเค มาข้างหลังอีก โอ้ ไปไหนต่อ ข้างใน ข้างใน เฮ้ย เพื่อนเหรอ โอเค ระเบิดไป
All that was left after the fleeing troops were some foot soldiers. After that, the church would be ours.
โอเค เฮ้ยลูกหมดไปก่อน เฮ้ยอยู่นี่ไม่ยิงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเรา หมดยังหมดยัง ไม่ได้ทำอะไรวะผมลืม ยึดฐานเหรอ ยึดได้แล้วนี่ โอเค เรียบร้อยครับ
There was an artillery gun that was shelling us and Matteo's unit. I had to destroy it.
And he was still heading to the fort?
Right. I had to make sure he got there.
ไปข้างบนนู่นต่อโอ้ผมไม่เกียจเล่นละเดี๋ยวนานแค่นี้นะครับ